คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับชื่นชอบสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับไปทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องเข้าพระรองนะครับตัวเม็ดเดียวเรียบร้อยนะครับเม็ดเดียวขึ้นสวรรคาลัยนะครับเข้าพระรองแปดสี่นะครับท่านไหนที่ชื่นชอบตัวรองนะครับเข้าตัวรองแปดสี่แล้วก็หกหกนะครับเจาะให้อยู่นะครับบางท่านก็ได้แปดสี่บางท่านก็ได้หกหกนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันของมังกรทอง แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี นะครับมิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับแอดก็ยินดีนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในบ้านแอดนะครับผมบางท่านก็ได้แปดสี่นะครับรับสายด่วนส่งเข้าบ้านนะครับประมาณทุ่มกว่าๆนะครับบางท่านเอาตัวกลางนะครับตัวแปดสี่เป็นข้อสอบล่างบางท่านก็เอาตัวหน้านะครับหกหก นะครับใครที่อยู่ในบ้านได้นะครับแปดสี่สี่แปดนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับเป็นรับสายด่วนนะครับรับฝั่งโขงนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก่อนจะไปรับชมสูตรแล้วก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือนตุลาคมเดินทางมาถึงครั้งที่สี่แล้วที่พี่น้องที่เคารพรัก สี่ครั้งนะครับเข้าทั้งสี่เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าสำหรับไม่มาเลยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งกลางยังนะครับเพราะว่าแต่ละที่ข้อสอบล่างไม่เหมือนกัน นะครับข้อสอบออกอยู่ที่หกหกแปดสี่สามห้านะครับบางท่านเอาหกหกเป็นข้อสอบล่างบางท่านก็เอาหกแปดบางท่านก็เอาแปดสี่สำหรับสามห้าบนด้วยกันงวดนี้นะครับผมแปดสี่ตัวรองนะครับพระรองเจาะให้อยู่แล้วก็หกหกก็กลับหัวให้ด้วย นะครับเข้าพระรองนะครับอย่าลืมพระรองนะครับเม็ดเดียวเอ็มทำไมถึงแอดอยากให้ลองเม็ดเดียวบางทีมันก็เรียบร้อยนะครับนี่แหละทำให้บางท่านอยากได้ชุดรองกันนะครับก็เข้าพระรองไปนะครับบางท่านก็เอาแปดสี่ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็อย่าเรือรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับบางทีเม็ดเดียวก็ ตุยเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเม็ดเดียวมันจะมาตลอด นะครับก็ดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันนะครับสำหรับสูตรตารางวันก็เข้านะครับแปดสี่สี่แปด เจ็บจะแตกสี่ตัวนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับล่าสุดนะครับข้อสอบออกวัน พุธนะครับผมมานะครับผมแปดสี่สี่แปดเลขห้าก็มานะครับถ้ามีเลขสาม สาม สี่ ห้านี่แตกสามตัวเลยมันออกสาม ห้า สี่ สี่ ห้า สามนะอันนี้แปด สอง สาม สี่เจ็ดแตกสี่ตัวก็ได้เฉพาะสี่ แปด แปด สี่ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับก็จะมีเลขหกเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่ หนึ่งกับแปด ก็คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันงวดนี้แอดก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับก็จะมีตัวเด่น นะครับ เลขศูนย์ นะครับเลขสาม เลขสี่นะครับเลขแปดเลขเจ็ดแล้วก็เลขหก ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก แปดนะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับเน้นเน้นสายวิ่งสายรูด เน้นรูดนะครับอยู่ที่หก ชอบค่อยตาม สำหรับหกแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับเน้น เน้นรูดเลยจะใช้เลขผสมตัวหนึ่ง จะมีศูนย์ หก หก สาม หก เก้านะครับเป็นเลขผสมหกกับเก้ากลัวกันเดียวกันกลัวมันกลัวมันออกหกเก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นหก เม็ดเดียวเน้นๆคือหกนะครับถ้าในกลุ่มแอดจะเจาะให้ประมาณห้าคู่นะครับหรือว่าหกคู่นะครับ ต่อสามคู่โอกาสพลาดมันเจอถ้ากลัวพลาดก็อย่างนี้เลยศูนย์ หก หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปดนะครับหก หนึ่งที่คัดออก นะครับตามนี้สำหรับ เอฟ ซี ไม่ชื่นชอบหกอย่าลืมตัวรองนะครับบางทีก็มาลองนะพี่น้องลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับอย่าลืม นะครับบางทีเม็ดเดียวก็ตุยนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียวขึ้นสวรรคาลัยนะครับตุยเลยเข้าตัวรองศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกแล้วก็เจ็ด แปด นะครับต้องได้เจอนะครับหรือกลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หกก็ได้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับเลขออกสามตัวนะครับลองให้สองคู่นะครับบางทีก็มาทั้งสาม บางทีก็มาสองตัวนะครับบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยนี่อย่าง แปด ศูนย์ แปด สี่ แล้วก็แปด หก นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับอันนี้คือรองชัดเจนนะครับก็ระวังหก สาม หก เก้า หก เจ็ด หก แปดแล้วก็แปด สี่อันนี้คือรองชัดเจนนะครับถ้าไม่ชื่นชอบเม็ดเดียว นะครับบางท่านว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดเก้าคู่เนี่ย ฟังไม่ผิดเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์คือหกเอาไปเลยนะครับจะเอาไปต้มยำทำแกงจะเอาไปใส่ผัดกะเพราก็แล้วแต่นะครับก็คือหกนะครับเม็ดเดียวก็คือหก นะครับอ่าอันนี้คือลองนะพี่น้องว่ากลัวลองให้หน่อยแอดกลัวพลาดเหมือนงวดที่แล้วนะบางทีเม็ดเดียวมันก็ขึ้นสวรรคาลัยนะตุยเหมือนกันอันนี้คือลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับถ้าไม่ลงลองให้เดี๋ยวพี่น้องก็จะถามหากันเนาะต้องเอาใจทั้งสองฝั่งชอบเม็ดเดียวคือหกถ้าหกมันยังมากหนูก็หักเอาครึ่งเดียว นะมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอาสำหรับสูตรเจาะสี่ตัว นะครับก็จะมีศูนย์ หก เจ็ด หก นะครับก็จะเป็นอยู่ที่สาม สี่ แปด สี่ นะครับก็จะเป็นแปด สี่ สาม หกนะครับหกตัวจะเป็นเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด หก แปดนะครับอันนี้คือหกตัว จดไว้แคปไว้ นะครับสำหรับใครที่อยากได้รับสายด่วนได้มาประมาณทุ่มนะครับผมเนาะเข้าสี่ สี่ แปดเต็มเบ้ลเลยนะครับพี่น้องได้มาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับแอดได้มาแอดก็จะเอามาแบ่งปัน นะครับทุกตลอดนะครับถ้าหวยข้อสอบลาวออกแอดก็จะลงในในในบ้านแอดเนาะในบ้านของแอดจดไว้แคปไว้ ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวังหกหก นะครับเก้าเก้ากับหัวด้วยเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปด นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบเลขเด็ดเม็ดเดียวจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดคำนวณบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิตรรักของแอดโชคดีมีชัยทุกท่านวันศุกร์สุดสัปดาห์มีแต่ความสุขมีแต่ความเฮงมีแต่ความปังร่ำร่ำรวยรวยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ